โรซี่กินโคราชมีกันได้กินแต่ไม่จะแดกอะไรกันไอ้เหี้ย
สตาร์ทยัง สตาร์ทยัง
ฮะ
สตาร์ทยัง
สตาร์ทแล้วนี่มึงกินกับกูไหม กูสตาร์ทไปยังสองขวดแล้วเนี่ย เยี่ยวจะแตกอยู่แล้ว
ไปกิน
สปาร์คสปาร์คโดกยัง
เออ
ตาโดนเขาเรียกโตก
<laughs>
เออ
เฮียว่านะ
สตาร์ทโดกคือฮาสตาร์ทโดกขำอะไรเงี้ย
มึงเคยเจอวัวสี่จังหวะมึงเคยป่ะ
เพื่อนเนี่ยเพื่อนมึงไปอีกแล้ว
สี่จังหวะสามสามสิบนาทีอ่ะ เอ้ยสี่สี่จังหวะสิบห้าวิอ่ะ
เออ
ของมึงแม่งสองจังหวะแปดวิอ่ะ
เข้าใจกาแฟ
เออ
โอ้โห
ไม่ถึง
แปด
อะไรอ่ะ
แล้วเดียวกูปู
เออ
ดอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นปู
โหมันคน มัน มันเร็วอ่ะขึ้นต้องครึ่งอ่ะ
ไป
ใครมีที่ตัดผม
ไป
และนี่ควันขโมงเลยอ่ะ
อันอันนี้ยัง
ฮะ
ไบกินยายังเนี่ย
กินแล้วครับ
กินแล้วเหรอ
ไอ้แบตแบตที่ไอ้ไอ้แบตเตอรี่ยังอยู่อ่ะ
ยังยังกูยังไม่เห็นมึงกินเลย
แบตเตอเลี่ยนช็อตพังไปแล้ว
ใช่เหรอพังไปเลยเหรอ
เท่าไหร่ก็บอก
ไม่ใช่จะไปตัดผมผมจะ
แปดร้อยห้าสิบ
ใช่ผมก็อยากตัดให้แต่แบตเตอรี่มันช็อตพังไปแล้ว
โกน
โกนข้างให้หน่อยดิ
ไม่ใช่แบตแบตเตอรี่เนี่ยซื้อมาแปดร้อยห้าสิบ
โกนข้างไว้ข้างบนให้หน่อยดิ
แล้วอยู่แล้วที่ที่อยู่กับตาคนนั้นไปไหนแล้ว
โกนข้างไถ่ข้าง ไถ่ข้างไว้ข้างบนให้หน่อย
อืม
ไถ่
เอ้ย
ที่อยู่
ข้างเกียร์เหมือนเดิม
เอ้ยแต่ผมยาวไวนะ
เดี๋ยว
เพิ่งตัดตอนนั้นเองเอาเดินไปไหนอะ
ไถ่
นี่ไบร์ทเดี๋ยวไบร์ทมึงลองไบร์ทไบร์ทลองไว้ตองไบร์ทลองไว้ลองทรงดูลองหวีให้มันยาวกว่านี้
ไถ่ข้างไงเราไว้ข้างบน ไม่เอาไม่ตัดข้างบนไว้ข้างบน
เออเปลี่ยนทรงมั่ง ไว้ข้างบนอย่างนี้นะเออเดี๋ยวรอให้ยาวกว่านี้ก่อนค่อยตัดอันนี้อย่างเงี้ยเฟี้ยวแล้ว
ไว้ข้างบน
ส่วนนักเรียน
แต่เป็นอเมริกันก็ได้ลองอเมริกันก็ได้
เออ
อเมริกาโน่
เออ
เออ
American Express เฮ้ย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 
นี่ ยายา
ที่นู่นมีเป็นหม้อไว้ไปตักมาแย่ง
เสียงเสียงตก
เดี๋ยวกูก็ไม่ถึงหรอก แต่ไม่เต็มนู้นเต็มต้องสองขวด
แย่งยากินซะแล้ว
พี่ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ใครใครโทรมา
ไข่ อา
ผมมีน้ำใจอยากถูให้เขาอ่ะ
มีน้ำใจมึงคิดกันเลยว่าแบบนี้หรือเปล่า
ผมมีน้ำใจอยากถูให้เขาจริง
ถูอะไร
ดูเพราะมันตอนนี้มัน
ฮะ
มันแชทว่าตอน
ถูอะไร
ถูคะน้า
นี้มันมีคนแชทที่
ฮะ
ถู
ถูอะ
อะไรกูก็บอกว่า
คะน้า
ถูคะนา
เนี่ย ครับเพราะตอนนี้กูไม่พูดอะไรกูก็บอกแค่นั้นแหละจบเออ
ไหนร้องนี่ มีเมเด็ก
กูขี้เกียจไปพูดใช่ป่ะมันมีส่งข้อมูลมาเยอะแต่
ฮะ
มีเมเด็ก
กู เข้าใจป่ะ
มีเมียเด็กร้องเลย
<laughs>
ขำทั้งนั้น
มีเมียเด็กต้องมาตัวเช็คใครโทรมา
เออ
<laughs> ใครโทร นี่ว่าแล้วใครอ่ะแล้วจุดนี้แล้วโทร
ไม่ได้
มึงจะจะมาแบบนี้ตลอด
เออกูหิวแล้วด้วย
โทรไม่โทร
อะไร
ใครโทรมาดิ
เพราะผมมันสไตล์ผมไม่งั้น
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
เออ
พยายามใช่ป่ะสดแม่งมันสด
เป็นใครโทรมา
หลุดเนี่ย
มันมัน
ใคร
เข้าใจว่าใครพร้อม
โทร ใครโทรมาได้ป่ะ ใครโทรมา
มึงยังไม่รู้เลยใครโทรมา
ใครโทรมา
มีเมเด็กไง
ใครโทรมา
ต้องหมั่นตัวเช็คใช่ไหมใครโทรมา
มีเมียเด็กต้องมันตัวเช็คใครโทรมา
เปียกอะ
อย่าเอาห
ทุกูคนนะ
ไปหน้า แล้วอย่าเอาตา ไปไร
เอาร้องต่อดิ กูกูตีกลองให้
เออ
บอกว่าอย่าเอาตาไปไล่ไง
อืม และ
ไปดูไล่นู่น
ดูไรด้วย
ไปดูไล่ไปส่องไล่นู่น
อืม
บอยเถาบอยเอาทองหมาดูไล่แล้วดม
อืม
ดีอีกแล้ว
ดม
ไล่อะไร
ดมไล่
อ๋อดมไล่
ให้เขา
เดี๋ยวโดนถุงเท้ากูเนี่ย
ให้เขาหลังไล่ดิ
<laughs> ไปอยากกินอะไรนมเหรอ
นม
นมอะไร
เบอร์ดี้
เฮ้ยไม่ได้ <coughs> นมเปรี้ยวได้เปล่า
ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
เอาสีอะไร
ดมไล่
เอาไอ้ดมไล่เอานม
ไออยากดมไล่
ไอ้อยากดมไล่
เดี๋ยวโดนเลยมึงไม่
ไออยากดมไล่
เอออยากดมไล่ <laughs>
รู้จักมีดคู่แล้ว เดี๋ยวมึงโดนกระบี่คู่เข้าไป
อยากอยากกินรสอะไรไบร์ท
ทำไมเขาไม่พูดเลยวะ
ไปเล่นหิ้งเขาเหรอ
ถ้าเขาพูดไอ้เหี้ยนี่แม่งมันจะปัก
อ้าว
ไม่เอา <laughs> ไม่เอาอย่าไปด่าพี่เขาดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ตัดอีกแล้ว
อย่าไปด่าพี่เขา
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหี้ยมันสัตว์ชนิดหนึ่งเขาบอก
อ่า
ชีสี่ตีนเดินได้เขาบอก
อืม
อยากดมไล่
อืม
ไออยากดมไล่
ไอ้
เออกูเหนื่อยพูดไหม
ไออยากเข้าไล่
<laughs> อย่าดอนอย่าดอน
ไอ้โดนไปไหน
อืม
ไปไหนจ้ะ
ใครเขาชอบร้องเสี่ยวอ่ะ
อืม
ออกไปเลยจ้า
ไม่ได้เขาไม่ได้ร้องเสียวเสียงเขาเป็นอย่างนั้น
ไออยากเข้าไล่
กินข้าวด้วย
อยากเข้าไล่
เดี๋ยวเขาไล่
อยากเขาไล่
อยากเขาไล่
อืมอยากเข้าไล่
เนี่ยโอ้โหมึงเข้าไปไล่ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไล่ในหนูน่ะ
ดิ่งเข้าไปเลยเนี่ยไล่
ไล่อะไร
ไล่พี่เหรออะ
มันก็กระเด็นออกมา
ไล่พี่เหรอตอนนี้ยางไอ้นี่กำลังสดเลยนะ
อะไรอ่ะ
ขนุนนะ
ขนุน
เอ้ยทุเรียนกำลังสดเลยนะ
ทุเรียนหน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ยนะ
หน้าหนาว กำลังสด
นี่ปลายฝนต้นหนาวแล้วมึงมีทุเรียน
ไล่ของกำลังสดเลยนะไล่ทุเรียนอะหน้าเขาไล่ว่ะ
ไปไป กินนมดีกว่า
หอมมันเลยอะถ้าปอกออกมานะ
ไปกินนมกันดีกว่าไปไปเอ้ยบาสพี่ยืมรองเท้าแป๊บนึงนะ
ถ้าได้ลิ้มลองเข้าไปน้ำมัน
กินยาพี่นะ
เออเอาเลย
ต้องเป็น
มันแสนทานเลยอะ
เขาเล่นสองปมเลยเมาใจหาน่ะ
ไป
มันเด็ดไปถึงทรวงในเลยอะ
เออไปพี่โน้ตไป
เอาเรื่องฟังเรื่องเป็น
หมวกว่า
กลับมาหมดคงอยู่เนี่ย
เออกลับมาก็อยู่ เอาเอายาไปกินได้ก็กินซะให้หมดสิพี่กินให้หมดเลยเอาแก้วไว้นี่เลย
มันสองขวดแล้วนะเยี่ยวจะแตกเลย
เออกินให้หมดเลยไอ้หนูเดี๋ยวก่อนหนู บาย
เดี๋ยวเดินนานแล้ว
เดินไปก่อนเลย ไปตามมันไป
เอาเลย เดิน
มึงไปไล่ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไล่ทุเรียนนะ เดี๋ยวเขากลับมาไล่ทุเรียนนะ ไปกินโดนมัน
ไป
ทุกไล่อีก เมื่อไหร่มันได้เข้าไล่ทุเรียนแล้วทีอ่ะ มึงอยู่มึงก็อยู่ใกล้ไร่ทุเรียนแล้วเมื่อไหร่จะไปไร่ทุเรียนวะ
ใคร
ไอ้ <coughs> ไอ้บาสอะ
ไปอะไรทุเรียน
ไร่ทุเรียน
นมเปรี้ยว
อืม
เดินทางไปกินนมเปรี้ยว ไอ้หนู
ผมอยากเข้าไร่ทุเรียน
เนี่ยเขาอะไรทุเรียน
อืม
เดี๋ยวพาไป แต่ทุเรียนไปจันทร์ไหมไปจันทร์ไหมล่ะ ไปป่ะ ทางนี้ <coughs> ไปจันทร์ไปจันทร์ ใส่แมสด้วยฮะ ใส่แมสไปด้วย
ไม่โซ่นะว่าไม่ลูกโซ่
อ่ะ
แม่บี
เหรอ เฮ้ยรู้จักด้วยอ่ะ เฮ้ยแมสบี
ได้ ล่างผมอยากแวะกินน้ำดิ่ง
เฮ้ยไม่วางวางวางอันนั้นลง วางนั้นลงแล้วมอง
นี่น้ำเด่ง
แน่วางลง
น้ำเด่ง
นี่ของหนูอยู่นี่นี่ของหนู
เปล่า
เปล่า อันนี้ไป
นี่
เออเอา
นี่
เอาอันเดียวพอ
ไม่เอาตังค์เยอะแยะกลัววะ
ตังค์มีเยอะแยะกลัวเลยวะ เอาสองอันนะ
อืม
เดี๋ยวบอก
ข้าวกินไปแล้วข้าวกินไปแล้ว
โชว์ก่อน อ่า สองอันกินเลยป่ะ
ยังเก็บดิสิ
หมดขวดเลยเหรอ โอ้กินทีเดียวหมดขวดเลย